ตัวแทนเวอร์จิล ฟานไดค์ตลาดมกราคมนี้เจอกัน มาร์ค เกฮีลิเวอร์พูลเตรียมเดินหน้า คว้ามาร์ค เกฮีมาร่วมทีมครับตัวในตลาดซื้อขายนักเตะตลาดมกราคมนี้ครับโอ้หลังจากที่ทีมหงแดงก็ต้องยอมรับครับว่ามีปัญหาเรื่องตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมีปัญหาเรื่องเกมรับของทีมซึ่งนอกจากการคว้ามาร์คเกฮีมาเพื่อไขแนวรับแล้วเขายังเป็นตัวแทนของเวอร์จิล ฟานไดจ์เป็นคู่หูของเวอร์จิล ฟานไดจ์ในเวลาต่อไปด้วยนะครับแหมเดี๋ยวมาพูดคุยกันที่คลิปวิดีโอนี้ทุกคนครับต้องยอมรับครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้แหมทีมของอาร์เนอร์สล็อตผลงานก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับอยู่อันดับแปดของตารางแพ้ไปห้าจากหกเกมโดยเฉพาะเกมรับครับถือว่าเป็นส่วนที่ยังคงเป็นปัญหาครับสำหรับทีมหงแดงพวกเขาเสียประตูง่ายโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์แบ็กที่ยืนจับคู่กันกับเวอร์จิล ฟานไดจ์อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ครับที่ฤดูกาลนี้ก็เล่นได้ไม่ค่อยมีความคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นอกจากนั้นโกนาเต้จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก หรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่แหละครับท่ามกลางข่าวการต่อสัญญาที่ก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าส่งผลให้ทีมหงแดงเองก็มองว่าพวกเขามีโอกาสจะเสียโกนาเต้ไปแน่นอนในซัมเมอร์ที่จะถึงบวกกับมาร์คเกฮีที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วครับเกฮีเกือบจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์แล้วครับแหมวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะก่อนที่ดิวเนี่ยมันจะล่มไปครับในเรียกได้ว่าวินาทีสุดท้ายทีเดียวคือถ้าตามข่าวครับเกฮีเนี่ยตรวจร่างกายทำหลายสิ่งหลายอย่างกับลิเวอร์พูลเสร็จสิ้นหมดแล้วครับแต่สุดท้ายดิวก็ล่มไปซึ่งณเวลานี้ครับทีมหงแดงเนี่ยสูญเสียเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งทรงดีหนึ่งคนอย่างโจวานี่เลโอนี่ไปแล้วครับจากการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ครับซึ่งโอ้โหโนนทุกคนต้องพักอาจจะถึงปิดฤดูกาลเลยด้วยซ้ำครับเท่ากับว่าพวกเขาเหลือเซนเตอร์แบ็กระดับซีเนียร์แค่สามคนเวอร์จิล ฟานไดจ์ อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสครับที่ก็ไม่ได้มีบทบาทมากมายนักสภาพร่างกายยังไม่ดีเท่าไหร่ ไม่แปลกเลยครับที่ลิเวอร์พูลจะมองมาร์คเกฮีครับเพื่อเป็น นักเตะที่เข้ามาซื้อเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในตลาดมกราคมนี้นี่คือรายงานของ Sky Sports ก่อนที่ โก ดอท คอม จะรายงานเพิ่มเติมครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยวางมาร์คเกฮีไว้ นอกจากจะเป็นตัวแทนของเวอร์จิล ฟานไดจ์ในอนาคตแล้วเขายังจะกลายมาเป็นคู่หูของฟานไดจ์ในฤดูกาลหน้าอีกด้วยครับถ้าอิบราฮิมาโกนาเต้เลือกจะย้ายทีมต้องบอกว่าการเสริมเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์นี้น่าจะช่วยยกระดับเกมรับของพวกเขาได้อีกครั้งเลยครับ